ชุดครูจูนี่แล้วอยากฟังอันนี้เลยฮะ
อะไร
สารพัน
ไว้ บอดคือโยนไว้แต่ค่ะหนูขึ้นรับบอท่าน สารพันบ้านน้องฮ
น้องเฮี
ี
มาวันนี้
มา เมื่อนี้
มาสี่คน
มาสี่ค น
สารพัน
สารพั นบ้านน้องฮี
มาวันนี้
มามือนี้มาสี่คนมามือนี้
มาสี่คน นี้ มาสี่คน
มาสี่ค น คนที่หนึ่งซื้อจุนนี้คนที่สอง
ชื่อเจนนี่
คนที่สาม
ซื้อจังกี้
คนที่สี่
คนที่สี่
โอ้ย
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับน้องชินจังโตเกียวมิวสิกคร
เอั
บ
อเอ้ยน่ารักนะคนนี้น่าดูดีมีระดับเป๊ะเวอร์ทุกเวทีเลย
สวัสดีครับลีโอโตเกียวมิวสิกครับ
มือนี้เฮาเป็นในรูปแบบใดลูก
มือนี้มารูปแบบโปงลางคือกันครับกับน้องซีแกมครับ
เตี้ย เขามีแต่เตือนแบบเกินๆเนี่ยเขาแบบอยากฟังกว่าอยากซื้อบัตรบอลูก เพราะมากพอแล้วไปเลย
ขอบคุณครับ
เอาพูดเล่นพูดเล่นเอาฟังนิดนึงก็ได้ลูก อันนี้มันลูกคอลำเพลินหรือเปล่า
วันนี้คุณแม่มา